สวัสดีค่ะ หยกนะคะ ภารดี เสนีวงศ์ ณ อยุธยาค่ะ วันนี้ก็มานั่งทำงานอยู่ที่ Space Studio นะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รวบรวมวัสดุต่างๆ ไว้มากมายเลยค่ะ ให้นักออกแบบเนี่ยได้เข้ามานั่งทำงาน ได้เข้ามาดูสัมผัสวัสดุจริง แล้วก็สามารถต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ได้มากมายเลยค่ะ สตูดิโอของเรานะคะ ส่วนใหญ่งานออกแบบตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นงานประเภทของ Retail Space ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านแฟชั่น โชว์รูม ร้านอาหาร คาเฟ่นะคะ ทางเราก็มีการใช้วัสดุปิดผิวค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยค่ะ เนื่องจากเป็นงาน retail อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีระยะเวลาที่จำกัด แล้วก็ต้องการวัสดุที่มีการติดตั้งได้ง่าย แล้วก็ดูแลรักษาง่ายสำหรับลูกค้า ก็จะตอบโจทย์ของการออกแบบของเราค่ะ ในงานสถาปนิกครั้งที่ผ่านมานะคะ ทาง Trimode ก็ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับแท็กนะคะ โดยได้นำเอาวัสดุ Forest Color เนี่ยค่ะ มาสร้าง space ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นงานกรุผนังนะคะ แล้วก็ออกแบบเป็นงานเฟอร์นิเจอร์ เราใช้ชื่องานว่า Wilderness ทีนี้เราก็เลยนำตัววัสดุ Forest Color เนี่ยที่เป็น solid material ที่ไม่ว่าเราจะเอาไป ซี เอ็น ซี เอาไปตัดอะไรเนี่ย วัสดุก็จะเป็นเนื้อสีเดียวกันทั้งหมด เราก็เลยนำความคราฟต์เข้ามาผสมผสาน เพื่อที่นำเสนอทางเลือกไอเดียการใช้งานที่แตกต่างออกไป เราก็จะมาอยู่กันที่โซนตัวอย่างวัสดุของ เอ คูส นะคะ เขาก็จะมีทั้งหมด เจ็ด pattern ให้เลือกใช้กัน ซึ่งใน เจ็ด pattern เนี่ยเขาก็จะมีระดับการซับเสียงที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราค่ะ เขาก็จะมีค่า เอ็น อาร์ ซี เนี่ยกำกับไว้ในแต่ละ pattern ของเขานะคะ จะนำไปใช้ซับเสียงในห้องก็ได้ หรือว่าจะนำไปใช้ตกแต่งผนังเฉยๆก็ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาก็มีลวดลายที่สวยงามแตกต่างกันไป ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขายังได้รับรางวัล First Runner Up Best Innovation ที่งานสถาปนิกที่ผ่านมาด้วยค่ะ เพราะเขาได้พัฒนาต่อยอดมาจากแบรนด์ Forest Color ที่จัดแสดงไว้ข้างๆกันตรงนี้ค่ะ โดยที่โชว์รูมแห่งนี้นะคะ เขาก็ได้ตกแต่งด้วยวัสดุซับเสียง อะคูสนะคะ ในบริเวณฝ้าเพดานแล้วก็ผนังที่สามารถทำให้ห้องประชุมแห่งนี้เนี่ยลดเสียงสะท้อนไปได้อย่างเยอะมากเลยค่ะ เราสามารถที่จะนัดหมายเข้ามาขอใช้ห้องประชุมเขาได้อีกด้วยค่ะ Space Studio นี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งรวบรวมแบรนด์วัสดุปิดผิวสำหรับงานตกแต่งภายในไว้ได้อย่างครบครันเลยค่ะ ตอบโจทย์การออกแบบและการที่เราได้มาสัมผัสมาเห็นวัสดุจริงๆเนี่ยก็สามารถต่อยอดไอเดียความคิดสร้างสรรค์ไปได้อย่างไม่รู้จบเลยค่ะ นอกจากนี้ที่นี่เขาก็ยังมี Space ที่รองรับการทำงานของนักออกแบบไว้ให้อีกด้วยค่ะ